สวัสดีครับ นี่คือมวยดีวิถีไทย พี พี ที วี สามสิบหก ถ่ายทอดสดทุกวันอาทิตย์นะ สิบสองนาฬิกาสิบห้า ถึง สิบสี่นาฬิกาสิบห้า จากเวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์หรือหยกขาวสเตเดียม วันนี้หงแดงมีบทวิเคราะห์ คอมเมนต์เด็ดๆ มาฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย หงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาทั้งสี่คู่ มวยดีวิถีไทย พี พี ที วี สามสิบหก อาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม คู่หนึ่งนะซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่ เจอกำไลหยกเล็ก สิทธิ์กำไลหยกพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหก ปอนด์ ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่แรกซุปเปอร์บอลวีเคเขาใหญ่ พบกับกำไลหยกเล็กศิษย์กำไลหยก ชกกันในน้ำหนัก หนึ่งร้อยหก ปอนด์ ซุปเปอร์บอลเป็นนักมวยอายุ สิบเจ็ด ปีจากอำเภอกงหลา จังหวัดพัทลุง ไฟล่าสุดชนะน็อกจีโน่วัดหนองคาย แพ้คะแนนเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียน และมาชนะน็อกจากนรงเล็กสอสุนาลัย ส่วนคู่ชกของซุปเปอร์บอล กำไลหยกเล็กเป็นนักมวยอายุ สิบเจ็ด ปี จากอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ไฟล่าสุดชนะน็อกเพชรไทยลูกบ้านสวน ชนะคะแนนนีโน่พยัคฆ์อรุณ และมาแพ้คะแนนเพชรเอกเมืองนนท์
ซุปเปอร์บอลเนี่ยเป็นมวยขวา ขณะที่กำไลหยกเล็กนะ ซ้าย ซุปเปอร์บอลเข่าในอาชีพนอกนี่มีแข้งขวาเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันเปิดเกม ขณะที่ทีเด็ดนะทีเด็ดของซุปเปอร์บอลเนี่ยอยู่ที่เข่าวงใน เข่าวงในของซุปเปอร์บอลเนี่ยโอ้ขอบอกว่าแน่นอนมาก ลูกตื้อลูกทอดทาดทรหดนะ เดินเบียดเดินชนนี่ทำได้ดี ขณะที่ กำไลหยกเล็ก เป็นมวยจังหวะฝีมือนะ ซ้ายแข้งซ้ายหนักแรงเตะซ้ายแข้งซ้ายยาวหมัดซ้าย ปัญหาของมวยคู่นี้นะ ปัญหาของมวยคู่นี้อยู่ที่การยืนระยะ วันนี้หงแดงมองว่าซุปเปอร์บอลยืนระยะดีกว่า ขณะที่กำไลหยกเล็กเนี่ยไม่ชอบเข่าวงใน วันนี้เบียดบทเบียดบท หงแดงมองว่าในของซุปเปอร์บอลวันนี้ดูดีกว่า ปิดวงนอก แข้งซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายของกำไลหยกเล็กได้ สี่ห้า เดินเสียบเดินแทงวันนี้นะซุปเปอร์บอลจะเบียดเข้าวินแบบสนุก นี่คือคู่หนึ่งมวยดีวิถีไทย พี พี ที วี สามสิบหก อาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม มาที่คู่สอง คู่สองก็น่าสนใจนะศรีถนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวปะทะจอมทัพพุ่มพันธุ์ม่วง หนึ่งร้อยสิบสอง ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่สองศรีธนญชัย ซูจีมะหมี่เกี๊ยว พบกับจอมทัพพุ่มพันธุ์ม่วง ชกกันในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ศรีธนนชัยเป็นนักมวยอายุ สิบหก ปี จากจังหวัดสกลนคร ไฟล่าสุดชนะคะแนนเทพฤทธิ์โชติบางแสน แพ้น็อกจงสนั่นสิทธิทนายเค และมาชนะคะแนนซ้ายนครนายกหนุ่มสารยา ส่วนคู่ชกของศรีธนนชัยคือจอมทัพ เป็นนักมวยอายุ สิบห้า ปี จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไฟล่าสุดแพ้คะแนนซ้ายนครนายกหนุ่มสารยา ชนะคะแนนโลมาออโต้อาวัน และมาชนะคะแนนซ้ายนครนายกหนุ่มสารยา
ทั้งคู่นะเป็นมวยขวา จังหวะฝีมือครบเครื่องก็ต้องศรีธนนชัย ขณะที่ขาแลกขาลุยนะในเหนียวแน่นก็ต้องจอมทัพ ศรีธนนชัยเนี่ยฝีมือนะแข้งขวาดีศอกคมซ้ายหน้าดีอาวุธเยอะหลากหลาย ขณะที่จอมทัพพุ่มพันธุ์ม่วงนี่สรีระรูปร่างดีขาแลกขาลุย แข้งขวาดีศอกคมในถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้นะวัดกันระหว่างนอกกับในวันนี้หงแดงชอบไปที่ในของจอมทัพ มองว่าจอมทัพนี่เสียบเจ็บๆแทงแรงๆวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะจอมฝีมืออย่างศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ไปที่คู่สามนะคู่สามอสูรน้อย สิทธิ์จ่าสิงห์วันนี้เจอกับบราซิลบูนสุราชหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปดูฟอร์มล่าสุด
และเราก็มาถึงรองคู่เอก อสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์พบกับบาซิลบูสุราช ชกกันในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ อสูรน้อยเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสาม ปี จากอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไฟล่าสุดชนะคะแนนยอดชาญชัยชูจีมะหมี่เกี๊ยว ชนะคะแนนปืนยูฟ่าบูมเด็กเซียน แพ้คะแนนบิลาดินแสงมรกต ส่วนคู่ชกของอสูรน้อยคือบาซิลเป็นนักมวยอายุ สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดกระบี่ ไฟล่าสุดแพ้คะแนนซุนตักซุน ชนะคะแนนลามาดินออนดัส ชนะน็อกปืนยูฟ่าบูมเด็กเซียน
อสูรน้อยเนี่ยไฟเตอร์บูดูดันเป็นมวยซ้าย เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขาแลกขาลุย เปิดเกมขณะที่บราซิลเนี่ย จังหวะฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยขวาหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีแข้งซ้ายหน้าดีแข้งขวาดี สมองมวยนี่ดีเข้าออกรวดเร็ววันนี้ไฟเตอร์เนี่ย อสูรน้อย บ็อกเซอร์จังหวะฝีมือก็ต้องบราซิล วันนี้ถ้าชอบไฟเตอร์บูดุดันก็ต้องอสูรถ้าชอบฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ก็ต้องบราซิลวันนี้หงแดงชอบไปที่ไฟเตอร์ ชอบไปที่ขาแลกขาขาลุย หนึ่งสองสามเดินเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวคู่ต่อสู้เดินยืนได้ไหมวันนี้ถ้าคู่ต่อสู้ยืนไม่ได้เสร็จ มองว่าอสูรน้อยนี่เดินได้ตลอดห้ายกไม่มีหมดเป็นมวยท่าทรหดดีเยี่ยมวันนี้หงแดงชอบไปที่อสูรน้อยเบียดบทเบียดบทจะชนะบราซิลบูนสุราชเบียดเบียด มาถึงคู่เอก โอ้คู่เอกก็น่าสนใจนะเป็นมวยทางเดียวกัน สิงห์สยามพีบุญหลายเจอกับเพชรทองไลออนห้าห้าหรือเกียรติทรงฤทธิ์ สามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เป็นยังไงไปดูพร้อมๆกัน
และมาถึงคู่เอก สิงห์สยามพีบุญหลาย พบกับเพชรทองไลออนห้าห้าหรือเกียรติทรงฤทธิ์ ชกกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์สิงห์สยามเป็นนักมวยอายุสิบเก้าปีจากอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตแพ้น็อกเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทย และมาชนะคะแนนบ้านบึงเพชรบ้านบึง ส่วนคู่ชกของสิงห์สยามคือเพชรทอง เป็นนักมวยอายุสิบเก้าปี มาจากค่ายเกียรติทรงฤทธิ์มวยไทยยิม ไฟล่าสุดแพ้คะแนนฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิม แพ้น็อกพงศิริสจวิชิตแปดริ้ว แพ้น็อกสเตฟานเออร์ไวน์
ทั้งคู่นะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวย แข่งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในเหนียวแน่นแกร่งด้วยกันทั้งคู่ มวยคู่นี้นะ กินกันที่จังหวะฝีมือเล็กๆน้อยๆใครหลุดใครหลวมโดน วันนี้หงแดงชอบไปที่นะชอบไปที่สิงห์สยาม มองว่าสิงห์สยามนี่ครบเครื่อง อาวุธเยอะหลากหลายกว่า วันนี้ ในนะไม่ปะทะถีบขวาวางซ้ายถีบขวาวางซ้ายพลิ้วไปเรื่อยขณะที่จำเป็นต้องเล่นในคู่ต่อสู้เดินเข้ามานี่ดักบวกหมัดบวกศอกขวางหน้าแทง วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่สิงห์สยามมองว่าสิงห์สยามนี่อาวุธเยอะกว่าเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเพชรทองไลออนห้าห้าหรือเกียรติทรงฤทธิ์ เบียดเบียด นี่คือมวยดีวิถีไทย พี พี ที วี สามสิบหก อาทิตย์ที่สิบห้า ถ่ายทอดสด สิบสองนาฬิกาสิบห้าถึง สิบสี่นาฬิกาสิบห้าจากเวทีอตกสามจิตเมืองนนท์ มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งนะหงแดงชอบไปที่นะ อสูรน้อย มองว่าอสูรน้อยเนี่ยเป็นมวยมีนาทีทองเปิดเกมหัวจิตหัวใจดีเยี่ยม วันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะบราซิล สนุกนี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองชี้ชัดไปที่สิงห์สยามพีบุญหลายมองว่าอาวุธดูหลากหลายกว่าอาวุธเยอะ วันนี้นะเบียดบทเบียดบทชนกันไปชนกันมา สิงห์สยามจะเบียดเฉือนชนะเพชรทอง นี่คือชอบที่สอง ส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่ซุปเปอร์บอลวีเคเขาใหญ่ วันนี้มองว่าในของซุปเปอร์บอล ลูกตื้อลูกทาสทรหดกระบือดื้อยาเดินเบียดเดินชน ไม่มีหมด วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ จอมฝีมืออย่างกำไลหยกเล็กมวยซ้ายจากโคราชสนุกนี่คือชอบที่สามส่วนชอบสุดท้าย ชอบสุดท้ายนี่เบียดเลย ศรีธนนชัยก็ดี จอมทัพก็ดี มวยคู่นี้เข่าในกับฝีมือ หงแดงชอบไปที่เข่าในของจอมทัพ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะศรีธนนชัยสู้จี้บะหมี่เกี๊ยวเบียดเบียด นี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดนะ ไม่สามารถไปดูที่เวทีจิตเมืองนนท์ได้ก็เปิด พี พี ที วี สามสิบหก สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที หลังจากจบมวยดีวิถีไทย พี พี ที วี สามสิบหก ต่อด้วยมวยไทยเจ็ดสี สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เวลาหมดหมดเวลา ก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดง ปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้า อยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ เฮงๆรวยๆกันทุกคน วันนี้สวัสดีครับ